ดูในเรื่องของการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลกันบ้าง ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ใช้น้ำมันดีเซลก็แอบยิ้มนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของครม.ก็เคาะค่ะในเรื่องของการปรับลดน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ห้า บาทยาวไปอีก สี่ เดือนค่ะ กระทรวงการคลังค่ะมอบหมายให้กรมสรรพสามิตนะคะดำเนินมาตรการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงค่ะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลปรับตัวสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพและการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโดยกรมสรรพสามิตนะคะได้มีการขยายมาตรการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมาตรการนี้ค่ะสิ้นสุดลงไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา แต่ด้วยสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงมีความผันผวน ก็ทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศยังอยู่ในระดับราคาที่สูง ทางด้านของกรมสรรพสามิตค่ะเห็นสมควรที่จะใช้มาตรการทางภาษีต่อไปอีกระยะ เพื่อที่จะช่วยไม่ให้ราคาขายปลีกของน้ำมันดีเซลปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจภาพรวมค่ะ ด้วยน้ำมันดีเซลเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้าและการขนส่งของทุกภาคอุตสาหกรรม จึงได้เสนอคณะรัฐมนตรีนะคะพิจารณาขยายปรับลดอัตราภาษีสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันประเภทน้ำมันดีเซลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจากการยื่นเสนอนี้ค่ะทางครม.ก็เห็นชอบให้ขยายเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ห้า บาท ออกไปอีก สี่ เดือนค่ะ ซึ่งจะมีผลนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมายาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนี้ก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ รวมไปถึงเป็นกลไกทางด้านของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่อีกด้วยค่ะ